สำหรับคอซีรีส์จีนช่วงนี้ที่ Monomax มีเรื่องใหม่ๆมาให้รับชมกันแบบต่อเนื่องเลยค่ะล่าสุดได้นำเรื่อง In Blossom บุปผารักคืนใจมาเอาใจแฟนๆกันด้วยค่ะ In Blossom บุปผารักคืนใจ ซีรีส์ย้อนยุคแนวโรแมนติก และถ้าหากใครชอบสายแฟนตาซีแล้วล่ะก็ยิ่งไม่ควรพลาดเลยค่ะ การันตีความสนุกและความฟิน ยอดวิวพันล้านวิว โดยที่จีนเองได้รับการพูดถึงและเป็นที่จับตามองตั้งแต่วันแรกที่ on air ซึ่งเป็นเรื่องราวของหญิงสาวกำพร้า หยางไฉ่เวย ผู้มีรอยแผลเป็นขนาดใหญ่บนใบหน้า เธอเติบโตมากับท่านอาจารย์ที่เป็นอดีตผู้ชันสูตรพลิกศพทำให้เธอได้รับการถ่ายทอดวิชามาด้วย จนวันหนึ่งหยางไฉ่เวยได้หวนกลับมาพบพานเว่นายอำเภอหนุ่มผู้หล่อเหลาที่ตั้งมั่นจะแต่งงานกับเธอ พอทั้งคู่เคยผูกพันกันมาแต่อดีตทว่าในคืนก่อนวันแต่งงานหยางไฉ่เวยถูกคุณหนูซ่างกวนจื่อแล้วพาตัวไปทำพิธีสลับวิญญาณ เพื่อที่จะแต่งงานกับพานเว่แทน แต่ร่างเดิมของเธอกลับถูกลอบฆาตกรรม และเสียชีวิตอย่างปริศนาทำให้หยางไฉ่เวยที่อยู่ในร่างของซ่างกวนจื่อต้องร่วมมือกับพานเว่ในการสืบหาตัวคนร้ายนำแสดงโดยจีจิ้งอี หลิวเสวียอี้ เจิ้งเหอฮุ่ยจื่อ และอู่เจียอี
สร้างกวนจือเปลี่ยนเป็นหน้าข้าไปงานแต่งงานต้องรีบไปขัดขวางนาง เจ้าสาวกระโดดหอใครก็ได้
จะไม่ค่อยเหมือนกับที่ผ่านมา แต่ราวกับลอกคราบเปลี่ยนไปเป็นคนละคน
จะจับฆาตกรมารับโทษเปิดเผยโฉมหน้าของเขา
ปริศนาฆาตกรรมนี้จะถูกสืบสวนและคลี่คลายได้หรือไม่ ต้องติดตามกับซีรีส์จีน In Blossom บุปผารักคืนใจ รับชมได้แล้วทาง Monomax ทั้งแบบภาคไทยและซับไทย อัปเดต 2 ตอนใหม่ทุกวันพุธ 10 นาฬิกาค่ะ